ฉันจะไป เปิดเพลงเพลงนี้ให้เธอให้ได้ ให้เธอฟังและเปิดเสียงให้ดังๆให้รู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอ
โอ้ โอ้โอ้ สมมุติ ว่าพรุ่งนี้ทุกอย่าง ถึงการอวสานหมดสิ้นทุกสิ่ง อยากจะรู้จริงว่าเธอนั้นจะทำอะไร ส่วนฉัน จะเป็นยังไง จะทำเรื่องที่ตั้งใจ วันสุดท้าย
โอเคอ่าด้านนี้นะครับเป็นบริเวณนะ
ให้ไม่มีอะไร
หน้า วัดนะครับเจดีย์สามองค์นะครับซึ่งเป็นวัดที่อยู่ที่เมืองต้าลีสวยงามมากนะครับ
จะไป เปิดเพลงเพลงนี้ให้เธอให้ได้
ขณะนี้นะครับอยู่ที่ช่องแคบเสือกระโจนนะ
จะให้เธอฟังและเปิดเสียงให้
มาถึงแล้วนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะ
ดังๆให้รู้
นี่ครับเดี๋ยวแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราก
ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร และสมมติ จะพรุ่งนี้โลกถล่ม
ขณะนี้อยู่ที่จุดสุดยอดของ
และโลกต้องลงจม
จุดชมวิวของป่าหินนะครับอ่าเป็นไง
สิ้นทุกอย่าง ไม่เหลือแม้ทางที่จะเดิน
โอ้โห
ต่อไป แต่ฉัน จะเป็นยังไง จะทำเรื่องที่ตั้งใจ